สวัสดีครับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Chevrolet Colorado 2.5 ตัว LT นะครับ เป็นเครื่อง 2005 นะครับ นี่พาเพื่อนๆดูรอบคันแล้วรถคันนี้สวยมากนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ สวยๆได้เป็นแม็กวิลขอบ 18 นะครับ ลงให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เนี่ยสวยๆเลย เป็นโคโลราโดนะครับ 2.5 เครื่องดูราแม็กดีเซลนะครับ เนี่ย สวยๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับจัดทรงให้สวยเลย สีก็พอใช้ได้นะครับ ตีไปสัก 80-90% นะฮะรถมือสองคือรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วในราคาเร้าๆราคาถูกๆเลย และเป็นแม็กเวลเฮ้ยจัดทรงได้สวยนะครับ ชมตัวเองเลยเนาะสวยเลย <laughs> ก็ว่าสวยแหละอ่ะสวยนะครับ สวยเลยภาษี69ไม่ขาดนะครับ อ่ะผมจะขายรถคันนี้ในราคา 149,000 บาทนะครับ ขออนุญาตลดได้นิดหน่อยเลยนะครับรถคันนี้นะครับทุนมาแพงแต่รถมันสวยนะ ผมมาใส่ล้อแม็ก ใส่อะไรให้ใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ซักเบาะซักพรมให้ทั้งหมดนะครับ ไรก็ถือว่าพร้อมใช้งาน รถเป็นได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะครับอ่ะเป็น open cab ภายในเบาะ พวกอะไรทั้งหมดสะอาดหมดนะครับ ทำความสะอาดให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับสวยๆเลยหัวเกียร์เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว รถเป็น5 speed นะครับ อ่ะ ไม่มีพลิกมีคว่ำแน่นอนนะครับ100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมการันตีให้เลย ไม่คว่ำนะครับ เราไม่ซื้อรถคว่ำนะครับ นี่ อันนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ถือว่าสวยนะครับรถคันนี้ครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ รถรุ่นนี้ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ท 250,000นะครับณวันที่ผมรีวิวนะครับ เนี่ยอัตราเร่งดีนะครับ นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่เลยอ่ะให้ดูเครื่องนะ ท่อมีแอบซิ่งนิดๆนิดๆนะครับไม่ได้แต่งเครื่องยนต์นะครับ ไอเนี้ยรอบถือว่าได้เดิมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเม็ดสปอร์ตพวกอะไรอยู่ครบหมดนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับคานหน้านะครับ ไม่มีอะไรนะครับที่ดังก็ตั้งคือดังฝาเครื่อง นี่นะครับ ก็ถือว่ารถโอเคนะครับไม่มีอะไรนะครับเครื่องนี้ โอเค อ่ะ ไม่มีไอนะครับเครื่องยนต์ใช้ได้นะครับขับปกติความร้อนปกติทางไกลปกติแอร์เย็น นะครับ ภาษีปี69เครื่องประมาณนี้นะครับรถสะอาดนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูภาษี ภาษีเมษา69นะครับ รถคันนี้รถสวยๆเลย นะครับ นี่เลย ถือว่าสวยเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับเพื่อนๆ เอา นี่เลย ประมาณนี้นะครับ 149,000 บาทนะครับรถรุ่นนี้ไม่มีจัดไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์ไม่รองรับเงินสดทั้งหมดนะครับ 149,000 บาทใครสนใจสอบถามได้นะครับที่เป้นะครับ บ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ 149,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ต่อได้นิดหน่อยเลยนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับมันผมทำมาให้หมดละ เนี่ยสวยๆเลยโอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับรถจอดอยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เส้นทางนี้จะไปอำเภอประทายนะครับส่วนทางนี้จะไปอำเภอพุทธิสงฆ์นะครับผมเต็นท์รถอยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ